สวัสดีครับกิติต้องขอโทษนะที่มาเปิดเปิดคลิปตรงนี้นะครับแต่ใครอยากได้ที่ดินแปลงสวยต้องดูให้จบนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ อยู่ด้านหลังถนนบายพาส สี่เลนนี้มาจากใต้นะเส้นหลัก ของประเทศไทยแล้ว ถ้าถนน สี่เลนแบบนี้ที่ดินที่อยู่ติดถนน ราคาสามล้านสี่ล้านผมไปรีวิวตรงนั้นอะฝั่งตรงข้ามอะสามล้านห้า แล้วต้องโอ้โหไร่เดียวหายากต้องขายหลายหลายไร่ เนี่ยผมให้ดูนะฮะสี่แยกผู้หวาย หรือว่าเรียกว่าแยกห้วยตาแปดที่จะเลี้ยวซ้ายไปห้วยทรายเหนือนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ตำบล เจ้าพระยานะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปแปดร้อยเมตรนะครับ แปดร้อยเมตรแต่เนี่ยเห็นไหมข้างหลัง เนี่ยเห็นหมู่บ้านไหมหมู่บ้านจัดสรรน่ะถนนเส้นเนี้ย เลียบเดี๋ยวเราพอเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีก็เลียบเลียบไปตรงเนี้ย ถ้าตัดจริงๆอ่ะ ถ้าตัดจากถนนนี่ไปจริงๆที่ดินอ่ะแต่ยังไม่มีคนตัดนะมันต้องมีอยู่แล้ว ก็ประมาณสัก สามร้อยเมตร นี่เอาดูดีๆนะผมเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากแต่ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับผมจะไปถึงหน้าดินเลย นะครับเขากำลังอ่า เขาเรียกกำลังเปลี่ยน ปรับหน้าดินอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะอาจจะกล้องอาจจะพลาดนิดนึงเพราะผมส่องหน้าผมอยู่เอาให้ดู นะเอาให้ดู อาจจะมีภาพผมจะไม่ตัดคลิปนะครับอาจจะคลิปยาวแต่ใครอยากได้ที่ดินแปลงสวยนะ นะ ก็ต้องดูให้จบคลิปเห็นไหมข้างในก็บอกมีสนามกอล์ฟ สปริงอ่าสปริงฟิลด์สนาม ซ้ายก็มีขวาก็มีตรงไปเพชรบุรีกรุงเทพเห็นไหมเนี่ยแยกห้วยตาแปดครับ ต้องดูให้จบนะคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสองออกมาแต่ว่าคลิปนี้ผมต้องการรีวิวให้เห็นถนนเห็นไหมก็บอกว่า แต่เลี้ยวซ้ายบ้านผู้หวายเลี้ยวขวาก็คือไปเข้าตัวเมืองหัวหินกับชะอำถนนเพชรเกษมตรงไปก็คืออำเภอชะอำนี่เห็นป้ายนะโครงการช่างหัวมันก็เลี้ยวซ้ายนี่ผมมาจากใต้นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ ตำบลเจ้าพระยา อำเภอ ชะอำ ติดถนนบายพาสเส้นนี้แค่แปดร้อยเมตรเอง นะครับผมไปรีวิวที่ อ่าอ่าเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเห็นไหมผมผมรีวิวถนนนะฮะอ้าวเลี้ยวซ้าย ผมไปรีวิวอ่าที่โครงการอ่า เขาเรียกนะนะโครงการอีกที่หนึ่งซึ่งตอนนี้เหลืออยู่แปลงหนึ่งแปดแสนเก้าเหมือนกันเข้าไปจากถนนน่ะถึงเกือบสิบโลอ่ะแปดโลเจ็ดโลอ่ะ นะครับเห็นไหมเห็นเซเว่นข้างหน้าไหมถนนใหญ่ไหมไปผู้หวายไปห้วยห้วยทรายเหนือแต่เราไม่ไปนะ นี่ที่ดินอยู่เนี่ยเนี่ยนะเลียบเข้าไปข้างเนี้ย อ่า แล้วตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมีหมู่บ้านคล้ายๆหมู่บ้านก็จะทำเหมือนหมู่บ้านจัดสรรเลยเห็นไหมผมให้ดูบ้านนะเอาให้ดูบ้านคนก่อน เห็นไหม ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวก็พัฒนาไม่ต้องห่วง ติดถนนถือว่าติดใกล้ถนนบายพาสมากที่สุดเห็น ถนนมีป่าอยู่เนี่ยเอออยากไปกลัว ก็พัฒนาอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวดูบ้านคนก่อนเห็นไหมบ้านคนเห็นไหมแต่ละคนสร้างบ้านไหมสองล้านสามล้านสี่ล้านอ่ะเออ เห็นไหมนี่ไอ้ดูบ้านคน แปดร้อยเมตรจากถนน นะอ้าวผมไม่ถ่ายบ้านผมมาถ่ายกว่างนี้บ้างอ้าวเมื่อกี้ผมเปิดคลิปตรงนั้นใช่ไหม อ่าน่ะที่ใต้ต้นมะขามหวานผมเปิดคลิปเห็นไหมแค่มันเป็นถนนตีคู่เองครับ นะตีคู่เลยเห็นไหมตีคู่มาขับถนนน่ะเพียงแต่ว่าด้านหน้ามันไม่มีลาดยางอยู่ผมเลยไม่ขับผมขับมาทางนี้ไอ้เห็น แปดร้อยเมตรนะครับ นี่ นี่อ่ะผมรีวิวถนนเลยนะครับ เอ้าคนไหนที่ต้องการที่ดินนะครับเขาขายหนึ่งไร่สองไร่แปลงละสองไร่แปลงละหนึ่งไร่ อ่าไม่มีนะครับ ว่าแปลงละสองร้อยตารางวาเขาไม่ได้ตัดนะครับเขากำลังปรับพื้นที่อยู่เดี๋ยวเราไปดูที่ดินนะครับแต่ว่าอย่า อ่าอย่าเบื่อก่อนนะครับผมผมจะรีวิวถนนให้ดูเลยนี่เห็นไหม ไม่ต้องกลัวครับพัฒนาอยู่แล้วครับแล้วติดถนนแปดร้อยอ่าติดถนนบายพาสแปดร้อยเมตรเองสวยไม่รู้ว่าไงแล้ว นี่นี่นี่ผมให้ดูนะครับนี่เห็นไหม อ่า เนี่ยเลี้ยวขวาตรงเนี้ยที่รถวิ่ง เนี่ยอ้าวผมจะส่องไว้เนี่ยเห็นไหมถนนบายพาสอ่ะ นี่ นะผมจะจอดรถตรงนี้ฉุกเฉินก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดเอ้ามาดูก่อนจะได้เห็นกัน นี่ เอามองหน้ากิติก่อนมองหน้ากิติก่อนขอโทษนะที่ผมต้องรีวิวแบบนี้ เพราะว่าถ้าคุณไม่เอาแปลงนี้ผมไม่รู้ว่าคุณจะเอาแปลงไหนแล้วเออเห็นไหมนั่นน่ะบายพาสเนี่ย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 แค่คูกั้นเนี่ยเห็นไหมนี่ เนี่ยบายพาสสี่เลนน่ะ เห็นไหม นี่แล้วที่ดินเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมต้องเข้ามาทางนี้เพราะมันเป็นถนนอ่าลาดยางอ่าทางนี้ แล้วเนี่ย ถนนเห็นไหมนี่ เป็นคอนกรีตเข้าไปก็ปรับพื้นที่ตรงนี้ นะครับปรับพื้นที่ตรงนี้ เข้าไปนิดเดียวเองครับประมาณสักร้อยร้อยร้อยห้าสิบเมตรเมื่อกี้เราวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมตำบลสามพระยา นะตำบลสามพระยานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดิน ที่ผมต้องถ่ายอย่างนี้เพราะว่าขอโทษนะ ยังไม่เขาเรียกอะไรนะผังเขากำลังเขากำลังทำ ทำผังผังอะดูหัวคลิปดูหัวคลิปนะครับมีทั้งหมดสี่ สี่สิบสองไร่นะครับ สี่สิบสอง ไร่ เดี๋ยวเราไปดูที่ดิน ผมรีวิว รีบรีวิวอ่ะก็บอกเจ้าของโครงการบอกกิติมารีวิวหน่อย ที่ผมรีบรีวิวเดี๋ยวผมจะไปต่างจังหวัด เดี๋ยวกลับมาอีกทีผมจะรีวิวใหม่นะครับ แล้วโครงการนี้มันดียังไงครับ โครงการนี้ ช้าเนี่ยอดเลยนะ ขาย แปดแสนเก้าหมื่น ต่อหนึ่งไร่ ใครจะเอาสองไร่ก็ได้เขาตัดเป็นสองไร่ โครงการนี้ ดียังไงผมจะพูดไปก่อนนะ ดีที่ว่าพอเราซื้อเสร็จเขาจะเทถนนคอนกรีตหน้าดินเราข้างหลังดินเราก็เทถนนคอนกรีต พี่สามารถแบ่งเป็นสี่ล็อกได้ล็อกละหนึ่งร้อยตารางวา แล้วพี่ทำเป็นเงินผ่อนได้พี่ตั้งราคาไปเลย สี่แสนเก้าหมื่น อันนี้ผมให้ความคิดเห็นนะ แล้วสี่ล็อกสี่แสนเก้าหมื่นคุณลูกค้าคูณดูครับเกือบสองล้านอ่ะ แล้วซื้อมาแปดแสนเก้าอ่ะนี่สำหรับคนเก็งกำไรนะให้ก็ผ่อนหกสิบเดือนดาวเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณจะตั้งขึ้นมานะครับแล้วที่ดินแปลงสวยเรามาดูที่ดินแปลงนี้ครับขับรถมาประมาณเมื่อกี้ผมบอกหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่นะสองร้อยเมตรนะครับ นะอ้าวดูไว้ดูที่ดินต่อ เห็นไหมนี่ เห็นไหม ถนนคอนกรีตไม่ต้องกลัวครับตรงนี้ก็ตัดขายหมดแล้วนะครับและแปลงนี้ก็คือกำลังเห็นไหมนั่นน่ะถึงที่ดินแล้ว นะครับถึงที่ดินแล้ว นี่เริ่มจากตรงนี้เลยครับเนี่ยป่าเนี่ยครับเนี่ยเริ่มจากตรงนี้แล้วฮะก็กำลังปรับพื้นที่อยู่เนี่ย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 เห็นไหม เห็นไหมกำลังปรับพื้นที่อยู่ นี่ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลย ตำบลสามพระยาครับอยู่ติดบายพาสถ้าเกิดว่าตรงนั้นมาสองร้อยเมตร แต่ถ้าเกิดว่า ที่กิติลงไปที่ป้ายฮะเมื่อกี้นะเขาเขียนว่าตำบลสามพระยาติดถนนบายพาสอ่ะเข้ามาสองร้อยเมตร แต่ถ้าเกิดว่ากิติเริ่มจากขับรถสี่แยกมาเมื่อกี้สี่แยกอ่าห้วยตาแปดนะฮะแปดร้อยเมตรอันนี้ต้องอย่าว่ากิตินะกิติตั้งใจอ้อมไปให้ดูว่ามันเจริญเห็นไหม เขากำลังปรับพื้นที่อยู่ทั้งหมดสี่สิบสองไร่ไร่ละแปลงละหนึ่งไร่สองไร่นะครับขอโทษที่เพื่อนๆที่รีวิวแบบนี้นะครับ และตรงนี้เดี๋ยวก็จะเทคอนกรีตหมดเลย นะครับถนนเส้นนี้เดี๋ยวก็จะเทคอนกรีตแล้วทุกแปลงที่ลูกค้าซื้อเขาจะเทถนนคอนกรีตผ่านหน้าดินทุกแปลงเลย อ่าเนี่ยกิติจะจอดรถตรงนี้นะ นี่นี่นี่จอดรถตรงนี้ อ่าโอเคครับ รีวิวกันแบบนี้เลยครับอย่าว่ากิตินะครับนะอย่าว่ากิติรีวิวกันอย่างนี้จริงๆนี่ อ่าให้ถึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมาดูมาดู นี่ นี่ครับเนื้อที่ทั้งหมดสี่สิบสอง สี่ประมาณสี่สิบสองไร่ล็อกก็อาจจะไม่ถึงเพราะบางล็อกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ อ่า สองไร่ใครอยากได้สองไร่ก็ ดูดูในผังหัวคลิปดูในผังเขายังไม่ได้ปักผังเดี๋ยวเขารังวัดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับนะฮะเพียงแต่ว่าใครช้านี่อดเลยนะบายพาสอ่ะถ้าขับตรงแบบว่าอยู่ตรงนั้นแล้วก็ข้ามถนนไปสองร้อยเมตร นะครับอ่ะมาดูหน้ากิติครับเอ้า นะขอโทษที่ต้องถ่ายกันอย่างนี้นะครับ นี่ฮะที่ดินถือว่าแปลงสวย นะครับติดถนนบายพาสผมให้แปดร้อยเมตรแล้วกันถ้าขับมาเหมือนที่ว่ากิติต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ หากใครสนใจนะครับนี่ฮะ รีบ แอดไลน์กิติมาแล้วก็มาดูดินก่อนเดี๋ยวเนี้ยเขากำลังปรับพื้นที่อยู่ พอปรับพื้นที่เสร็จ ก็จะ แบ่งเป็นไร่ๆเลยไม่ต้องกลัวว่าทุกไร่อะที่เขาตัดนะครับมันจะมีถนนเลย นะครับตรงนี้ก็เป็นเส้นถนนใครรีบก่อนจองก่อนก็จะได้หน้าถนนแบบนี้นะฮะ นะ โครงการนี้ดีครับไม่ต้องกลัวครับกิติกล้าเลยกล้ารับประกันเลยเขาจะทำถนนคอนกรีตผ่านหน้าดินทุกแปลงไม่ต้องกลัวกิติไม่ต้องเดินทุกทุกพื้นที่นะครับนู่นนะฮะขับรถมาจากนู่นเมื่อกี้นะฮะ นะฮะฝั่งนี้นะฮะที่โล่งๆนะคือกำลังปรับพื้นที่อยู่ นะครับแล้วก็จะทำถนนผ่าเข้ากลางแล้วก็ทำถนนเป็นซอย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  ยังไงผ่านหน้าดินทุกแปลงไม่ต้องกลัวไม่มีที่ตาบอดอยู่แล้ว แล้วทุกคนมาซื้อนะครับ คนละไร่คนละไร่แล้วแล้วก็หมู่บ้านก็จะขึ้นมาเป็นหลัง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 ใกล้ถนนบายพาสมากที่สุดแล้วกิติไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับนี่ครับไปนู่นเลยกิติไม่เดินหมดนะ ทั้งหมดสี่สิบกว่าไร่นะสี่สิบกว่าไร่ แล้วก็คนไหนจะเอาล็อกไหนก็รีบ add ไลน์ คนคนไหนไวก็ทันคนไหนไม่ไวก็ไม่ทันแน่ดูดิ นะครับ โครงการนี้ขายไวนะครับไม่ถึงสองเดือนก็หมด นะครับเพราะฉะนั้นคนไหนเห็นคลิปกิติอยู่ก็ขอโทษที่ไม่ลงแปลงถนนเนี่ยก็จะตัดตรงๆ นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะตัดไปนี้ นะ แอดไลน์กิติมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย สรุปอีกทีหนึ่ง ที่ดินแปลงนี้ อยู่ในตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีขายทั้งหมดสามเกือบสามสิบแปด สามสิบเจ็ดแปลง แปลงละหนึ่งไร่สองไร่นะครับ โฉนดครุฑแดงนะครับผมจะบอกว่ามันอยู่ไกลแค่ไหนมั่งอยู่ถนนบายพาสนะถ้ายิงตรงไปข้ามฝั่งไปนิดเดียวสองร้อยเมตรแต่ถ้าขับรถมาจากต้นคลิปเมื่อกี้แปดร้อยเมตร นะสี่แยกห้วยตาแปด แล้วข้างในเนี้ยที่ไปข้างในเนี้ยถนนลาดยางเส้นตรงที่ผ่านเซเว่นไปเมื่อกี้ ไป อบตห้วยทรายเหนือ นะฮะประมาณสัก สิบสามกิโลสิบสองกิโลนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ถนนบายพาสมากที่สุดนะฮะจะดุดคุดแดงรีบ add ไลน์กิติมาขอโทษที่ต้องถ่ายแบบนี้เพราะว่า ไม่สามารถเดินในดินได้เพราะกว้างอีกอย่างหนึ่งเหตุผล เหตุผลคือยังไม่ตัดถนนแต่ว่าเขาดูในผังดูในผังต้นคลิปเนี่ยดูในผัง มาดูที่ดินก่อนจิ้มไปก่อนนะครับจิ้มไปก่อนขายไร่ละ แปดแสนเก้าหมื่น บาทวันนี้กิติขอบคุณที่ ดูคลิปจนจบและขอโทษที่ต้องถ่ายแบบนี้เพราะว่าไม่สามารถชี้เป็นล็อกล็อกล็อกได้แต่หน้ากว้างล็อกหนึ่งก็ประมาณสี่สิบเมตร สี่สิบเมตรลึกประมาณสี่สิบเมตรนะครับต่อหนึ่งไร่นะครับโอเคนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ด้วยนะฮะ ก็จะเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากขอถ่ายแบบนี้จริงๆครับไม่เดินจริงๆมันกว้างมาก ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาจิ้มก่อนได้ก่อนหมายถึงว่าดูล็อกก่อน กดไลค์กดแชร์กด Subscriber ขออัพคลิปแบบนี้เลยไม่มีการตัดต่อ นะครับขับรถจากตรงนี้สิบสองนาทีเลย สิบสองนาทีถึงอาจจะอำแค่นี้ นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอโทษนะฮะที่ต้องยกมือแบบนี้ว่าจับกล้องไว้ด้วยวันนี้ต้องลาก่อนครับ